มหายุทธหยุดพิภพ ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ถูกท้าทายก่อนออกเดินทาง หลินตงไม่ได้หยุดพักตลอดช่วงกลางคืน หลังจากใช้ยาเสริมปราณไปหลายพันเม็ด เขาก็สามารถก้าวหน้าได้อย่างมีนัยสำคัญ เขาเปิดเส้นสายภายในร่างได้ถึง สิบห้า จุด จากทั้งหมด สี่สิบสี่ จุด ซึ่งนับว่ารวดเร็วมาก แต่ถึงอย่างไรวิชาร่างสยบตะวันก็เป็นคัมภีร์ลับระดับหนึ่ง หากนำความยากลำบากในการฝึกมาเทียบ ก็นับว่าสูงกว่าวิชาอื่นๆมากมายนัก หลังจากเปิดขุมพลังได้ถึง สิบห้า เส้นสาย ทำให้พลังหยวนในร่างหลินตง แปรสภาพเป็นพลังหยวนสยบตะวัน ถึงหนึ่งในสามส่วนแล้ว ขอบคุณคุณภาพของลูกแก้วหยวนตันของเขา ที่มันมีถึงแปดดาว ทำให้พลังหยวนสยบตะวันของเขาร้ายกาจมากยิ่งขึ้น จากการคำนวณของหลินตง แค่ใช้พลังหยวนสยบตะวันหนึ่งในสามส่วนที่มี ก็เทียบกับพลังทั้งหมดที่เขาเคยมีอยู่แล้ว คัมภีร์ลับระดับหนึ่งยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือ แสงตะวันสาดส่องผ่านหน้าต่าง กระทบบนพื้นห้อง มันถูกแบ่งออกเป็นลำแสงเส้นเล็กๆ ฉายความอบอุ่น หลินตงที่นั่งอยู่บนเตียง ค่อยๆลืมตาขึ้น ภายใต้ผิวหนังของเขา มีแสงทองประกายอ่อนๆวาบขึ้นครั้งหนึ่ง ก่อนจะจางหายไป สิบห้า เส้น เมื่อหลินตงสังเกตเห็นความคืบหน้าในการฝึกของเมื่อคืน เขาก็พยักหน้าเบาๆ ทว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกไม่พอใจเลย การจะเปิดเส้นสายต่างๆต่อไป นับว่าเป็นเรื่องยากมากขึ้นอีกหลายเท่า จากการคาดเดาของหลินตง พลังหยวนที่จะใช้ทะลวงเส้นสายต่อไป ต้องใช้พลังหยวนที่เข้มข้นมากกว่าเดิม เมื่อคืนหลินตงใช้ยาเสริมปราณไปหลายพันเม็ด เพื่อทะลวงเส้นสายที่สิบหกเลยทีเดียว ดังนั้นเพื่อที่จะเปิดขุมพลังอีก ยี่สิบเก้า เส้น หลินตงอาจจะต้องใช้ยาเสริมปราณอย่างน้อยอีก สามหมื่น เม็ด ถึงหลินตงจะชิงยาเสริมปราณมาจากหวังเหยียนได้ไม่น้อย แต่ก็ยังไม่พอใช้ น่าเจ็บใจจริงๆ ตอนนี้หลินตงเข้าใจแล้วว่ายาเสริมปราณมีค่ามากแค่ไหนสำหรับผู้ฝึกยุทธ หากเขามียาเสริมปราณมากพอ ภายในไม่กี่เดือน เขาจะสามารถเปิดขุมพลังเพิ่มครบทั้ง สี่สิบสี่ เส้นสายแน่ แน่นอนว่าหากเขาดูดซับพลังหยวนจากฟ้าดิน ก็คงต้องเสียเวลาเป็นสิบสิบเท่า หลินตงรู้ตัวว่าตอนนี้เขาถังแตกอีกแล้ว การเดินทางเพื่อฝึกวรยุทธ์ พรสวรรค์เป็นสิ่งสำคัญ อย่างไรก็ตาม ถ้าหากไร้ทุนทรัพย์ ก็คงไม่ต่างจากยาจบพเนจร หลินตงนั่งบนเตียง เริ่มนับยาเสริมปราณที่หลงเหลืออยู่ในถุงเชียนคุน เขาให้ตระกูลหลินไปหมื่นเม็ด เขาเหลือยาสองหมื่นเม็ด ซึ่งนี่ยังไม่เพียงพอให้เขาเปิดขุมพลังตามวิชาล่าสยบตะวันได้ครบ การออกท่องยุทธภพอย่างสบายใจ เขาต้องมียาเสริมปราณสำรองไว้ด้วย มิเช่นนั้น ถ้าต้องเผชิญกับอันตรายมหันต์ เขาก็จะไม่มียาเสริมปราณไว้เติมพลังงานให้หุ่นเงา หมดตัวอีกแล้ว พอนับยาเรียบร้อย หลินตงก็ถอนหายใจ เขากระโดดลงจากเตียง มองไปรอบๆห้อง พึมพำกับตัวเอง ถึงเวลาที่ข้าต้องไปแล้ว เขาอยู่เมืองเหยียนมาสักพัก เพื่อรอดูปฏิกิริยาจากร่างผู้จำแลงของชินฐานว่าถูกสะกดไว้เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่เขาต้องออกเดินทางเสียที เวลาของเขามีจำกัด สองปีช่างสั้นนัก เมื่อเวลานั้นสิ้นสุดลง เขาก็จะต้องหันมาเผชิญหน้ากับเงาทะมึนที่ทำให้เขาอึดอัดจนหายใจไม่ออก สองปีต่อจากนี้หลินตงต้องไล่ตามเงานั้นให้ทัน เงาที่แข็งแกร่งกว่าเขา หลินตงไม่ใช่คนไม่เด็ดขาด ในเมื่อวันนี้เขาตัดสินใจว่าจะไป เขาก็ไม่ลังเล ครู่ต่อมาเขาก็จัดเก็บข้าวของ แล้วส่งข้อความถึงหลินเจิ้นเทียน หลินเซี่ยว และคนในครอบครัว เมื่อข้อความของหลินตงกระจายออกไป ตระกูลหลินก็เกิดความวุ่นวาย ที่ลานกว้างหน้าคฤหาสน์ ทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ฐานะของหลินตงนับว่าเหนือกว่าหลินเจิ้นเทียนไปแล้ว ที่ตระกูลหลินสามารถสร้างชื่อในเมืองเหยียนได้ ก็เพราะฝีมือของหลินตง ทุกคนในตระกูลหลินให้เกียรติและเคารพเขามาก เพราะถึงอย่างไรทั่วล่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพลัง หากมีพลังก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกสิ่ง หลินตงกวาดตามองไปยังผู้คนที่มารวมตัวกันที่ลานกว้างหน้าคฤหาสน์ เขารู้สึกไม่สบายใจ โดยเฉพาะเมื่อเห็นดวงตากลมโตเต็มไปด้วยน้ำตาของชินฐาน เขาปวดหัวมาก ตงเอ๋อ เวลาอยู่ข้างนอกระวังตัวให้มาก หลินเจิ้นเทียนเปล่งน้ำเสียงห่วงใย พูดเตือนหลานชาย แม้เขาจะรู้ว่าคงไม่อาจรั้งหลานชายคนนี้ไว้ในเมืองเหยียนเล็กๆแห่งนี้ได้อีกต่อไป ทว่าเมื่อถึงเวลาต้องล่ำลากัน เขาก็ยังต้องฝืนใจตัวเองเอาไว้เต็มกำลัง ท่านปู่ไม่ต้องห่วง หลินตงยิ้ม เขาไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไป สองปีที่ผ่านมา เขาเอาชนะตระกูลเล่ยและเซี่ย สำนักอาภรณ์โลหิต พรรคหมาป่าโลหิต มิหนำซ้ำ ยังปะทะกับจอมยุทธรุ่นใหม่แห่งแคว้นต้าเหยียน แม้ยุทธภพจะอันตราย แต่คนอย่างเขาก็ไม่หวั่นกลัวแม้แต่น้อย ข้างๆหลินตง เสี่ยวเยี่ยนคำรามเสียงต่ำ มีแรงกดดันประหลาดแฝงอยู่ในน้ำเสียงของมัน หลังจากมันได้กินลูกแก้ววิญญาณสัตว์อสูรมากมายจากในสุสานโบราณ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา พลังของเสี่ยวเยี่ยนก็พุ่งพรวดอีกหลายส่วน ตอนนี้ถ้ามันต้องสู้กับจอมยุทธขุมพลังขั้นต้าหยวนหมาง ก็มีโอกาสเอาชนะได้ การเดินทางครั้งนี้หลินตงตัดสินใจพามันไปด้วย เขาได้ยินเสียงเทียนเหยาเตี้ยวบอกว่า เสี่ยวเยี่ยนเป็นพยัคฆ์เพลิง อย่างไรก็ตาม เสี่ยวเยี่ยนเป็นสัตว์เลือดผสมหลายเผ่าพันธุ์ มันมีโอกาสแข็งแกร่งขึ้นอีกในอนาคต ดังนั้นหลินตงจึงอยากดูแลมัน เพราะเขาจะได้ผู้ช่วยที่มากฝีมือที่ดีที่สุดขึ้นอีกหนึ่ง ความใฝ่ฝันของวีรชนยิ่งใหญ่เสมอ มังกรก็ควรแหวกว่ายท่ามกลางฟ้ากว้าง ตงเอ๋อจงทำตามใจเจ้าเถอะ พ่ออยากรู้เหมือนกันว่าลูกชายของพ่อจะเติบโตได้ขนาดไหน หลินเซี่ยวตบไหล่หลินตงแรงๆ เขาพูดพร้อมรอยยิ้ม ไม่เห็นใบหน้าเปื้อนยิ้มของหลินเซี่ยว หลินตงรู้สึกซาบซึ้งใจ เขาพยักหน้าช้าๆ จากนั้นก็กระโจนขึ้นหลังพยัคฆ์เพลิงคู่ใจ พูดว่า ท่านปู่ ท่านพ่อ ท่านลุง ทุกๆคนรักษาตัวด้วย หลินตงเป็นคนแน่วแน่มาก เขาประสานมือแสดงความเคารพทุกคน โดยไม่มีอาการลังเล เขาตบหลังเสี่ยวเยี่ยน มันส่งเสียงคำราม โน้มตัวไปข้างหน้าทะยานออกไป กลายเป็นลำแสงสีแดงต่อหน้าคนตระกูลหลิน ข้าจะไปที่งานประชุมตระกูลหลิน เพื่อขึ้นประลองในอีกสองปีข้างหน้า ข้าจะกลับมาท่านปู่ เมื่อเวลานั้นมาถึง บ้านใหญ่จะต้องขอร้องให้เรากลับไปเข้าร่วมกับตระกูลอีกครั้งแน่นอน ร่างสีแดงทะยานจากไป เสียงตะโกนจากที่ไกลก็ก้องกังวานไปทั่วลานกว้าง ทำให้เลือดในกายคนหนุ่มสาวถึงกับเดือดพล่าน เอกลักษณ์แบบนี้เป็นใครไม่ได้นอกจากหลินตง ดวงตาหลินเจิ้นเทียนมีน้ำตาลื่นขึ้นมา เขามองแผ่นหลังของหลินตงที่กำลังจะหายไป เขาหัวเราะลั่น เขารู้ดีว่าการจะให้ตระกูลขุนศึกอันยิ่งใหญ่ อย่างตระกูลหลินสายหลักจะมาขอร้องให้เขากลับไป เป็นเรื่องใหญ่เพียงไหน แต่เขาไม่เคยสงสัยความสามารถของหลินตงเลย เขามั่นใจในตัวหลานชายคนนี้เสมอ เมื่องานประลองของตระกูลหลินที่เมืองหลวงอุบัติขึ้น เขาเชื่อว่าหลานชายคนนี้จะต้องไปปรากฏที่เบื้องหน้าของพวกเขาอย่างโดดเด่นเหนือใครแน่ เวลานั้นเหล่าอัจฉริยะที่รุ่งโรจน์จากทั่วสารทิศจะต้องพ่ายแพ้ให้แก่หลินตง ตระกูลหลินของเราเป็นแค่ตระกูลสายรอง ทว่าหลานชายของข้าก็ยังเป็นมังกร แสงตะวันสาดส่องลงมาจากท้องฟ้า เคลือบบนหน้าเหี่ยวย่นของหลินเจิ้นเทียน ทว่ายามนี้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและมั่นใจ หลานชายคนนี้ทำให้ตาแก่เช่นเขาตายตาหลับแล้ว เงาแสงสีแดงเพลิง วิ่งผ่านกลางเมืองเหยียน เสียงคำรามของสัตว์อสูรทำเอาจอมยุทธหลายคนหน้าเปลี่ยนสี แต่ไม่มีใครกล้าส่งเสียงสบถด่าออกมาสักคำ เพราะพวกเขารู้ดีว่าสัตว์อสูรร่างสีแดงเพลิงตัวนี้เป็นของใคร เงาแสงแดงวิ่งผ่านเมืองอย่างรวดเร็ว เมื่อใกล้ถึงประตูเมือง หลินตงที่นั่งอยู่บนหลังเสี่ยวเยี่ยน ก็เงยหน้ามองไปบนกำแพง มีร่างหนึ่งยืนอยู่บนกำแพงเมือง จับจ้องมาที่เขา จอมยุทธระดับเจ้า เขามองไปที่ชายวัยกลางคนที่มีผิวพรรณขาวราวกับหยก หลินตงหรี่ตาลง ถ้าเดาไม่ผิดแล้วก็ ชายคนนั้นก็คือเจ้าเมืองเหยียนผู้ลึกลับ ซือเห่าเทียน มิหนำซ้ำยังเป็นสุดยอดจอมยุทธแห่งเมืองเหยียนด้วย ฮ่าฮ่าสหายน้อยหลินตงจะไปแล้วหรือ ตัวข้าเก็บอาการอยากสู้กับเจ้าไม่ไหวแล้ว ชายกลางคนจ้องมองหลินตงที่อยู่ห่างออกไป เสียงหัวเราะแฝงไว้ด้วยพลังหยวนเข้มข้น แผ่กระจายออกไปทั่วเมืองเหยียน นั่นท่านเจ้าเมืองนี่ โอ้ แม้แต่ท่านซือเห่าเทียนยังปรากฏตัว หลินตง เขาคนนี้ทำให้คนประหลาดใจจริงๆ อ่า ท่านเจ้าเมืองซือ นับเป็นจอมยุทธระดับเจ้าขั้นฉิง ถือเป็นสุดยอดแห่งเมืองเหยียน พอหลินตงกำลังจะไป แม้แต่เขาก็ทนเก็บความต้องการไม่ได้ ต้องปรากฏตัวขึ้น ทั้งคู่ถึงเป็นยอดยุทธแห่งเมืองเหยียน ถ้าพวกเขาสู้กัน นี่ก็เหมือนเป็นการประลองเพื่อชิงความเป็นหนึ่งของจอมยุทธแห่งเมืองเหยียน เสียงหัวเราะของชายวัยกลางคนดังสะเทือนไปทั่วเมือง ทั้งเมืองเหยียนก็เกิดความวุ่นวายขึ้น แม้จะมีสามขั้วใหญ่ในเมืองเหยียนที่เรืองอำนาจ แต่ทุกคนรู้ดีว่า ท่านเจ้าเมืองซือเห่าเทียนคือกฎที่แท้จริง ตัวเขาไม่ค่อยปรากฏตัวที่ไหน แต่เมื่อเอ่ยชื่อซือเห่าเทียน ทุกคนก็รู้ว่าเขาคือคนที่มีอิทธิพลมากที่สุดในเมืองเหยียน เมื่อเขาเอ่ยวาจา ย่อมเกิดความเคลื่อนไหวไปทั่วเมืองเหยียน จอมยุทธหลายคนกระโดดผุบผุบโผล่ราวกับตัวหมัน ขึ้นไปบนหลังคาตึกรามบ้านช่อง ต่างจับจ้องไปที่กำแพงเมือง หลินตงผงะเมื่อได้ยินคำท้าของซือเห่าเทียน ตัวเขามีสัมพันธ์ฉันมิตรที่ดีกับจื่อเหยียน มิหนำซ้ำเขายังรู้สึกนับถือท่านเจ้าเมืองมาก หลินตงมองไปที่ชายวัยกลางคน จากที่เห็นเขาไม่รู้สึกถึงความเป็นมิตร แต่ก็ไม่เป็นศัตรูกัน กลับมีเพียงรอยยิ้มซับซ้อนในแววตา นี่คือแววตาของจอมยุทธที่ได้พบกับคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ ดูเหมือนซือเห่าเทียนจะไม่ได้เจอคู่ต่อสู้แบบนี้มานานแล้ว มองไปที่ชายวัยกลางคน หลินตงก็ยิ้มอย่างภูมิใจ ในเมื่อวันนี้เขาคิดจะออกท่องยุทธภพ เขาก็อยากจะประลองให้เต็มที่กับสุดยอดจอมยุทธของเมืองเช่นกัน ภายใต้สายตาของฝูงคน หลินตงเหยียบลงบนหลังเสี่ยวเยี่ยนเบาๆ เขาส่งแรงไปที่เท้า ทะยานขึ้นบนท้องฟ้า ดาบเล่มหนึ่งพุ่งตามออกมา วางบนฝ่าเท้าของเขา มิหนำซ้ำ หอกเกล็ดฟ้ายังตามออกมาติดๆ มันวิ่งเข้ามาอยู่ในมือเขาทันที พอกระแทกมันบนอากาศ รัศมีรุนแรงก็กระจายออกไป คำสั่งของท่านเจ้าเมือง หลินตงจะปฏิเสธได้อย่างไร มองร่างของชายหนุ่มที่ลอยอยู่กลางอากาศ เขาถือหอกยักษ์อยู่ในมือ คนที่เฝ้ามองต่างรู้สึกเลือดในกายเดือดพล่าน